สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้มาแนะนำแอปออนไลน์นะครับถอนค่า True Money Wallet นะครับ แอปนี้นี่มีชื่อว่า Tap Coin นะครับ มียอดดาวน์โหลดมากกว่า 10 ล้านครั้งนะครับนี้เนี่ยเปิดมาก็กำลังจะ 2 ปีนะครับ โอเค ก็เข้าไปดูส่วนของแอปนะครับ มันมีให้ดาวน์โหลดอยู่ 2 ช่องทางนะครับ เราสามารถสมัครได้นะครับ ก็คือมี Google แล้วก็ Facebook นะครับ อันนี้เนี่ยส่วนตัวผมจะใช้ Facebook นะครับ ก็เข้าไป โอเค เข้ามานะครับ ตอนนี้เนี่ยคะแนนผมมีอยู่ที่ 155,852 คะแนนนะครับ คิดเป็นเงินเนี่ยก็ 116 บาทนะ มันก็จะมี quest ให้ทำนะครับ ก็คือพวกเล่นเกมต่างๆนะครับ ซึ่งจะได้คะแนนพวกนี้นะครับ คนเล่นใหม่เนี่ยถอนขั้นต่ำน่าจะได้ 10 บาทนะครับ แล้วก็มี 100 นะครับ มี 100 แล้วก็ 200 นะ 200 เนี่ยสามารถถอนซ้ำได้นะครับ อันนี้เนี่ย ถ้าผมถอนไปค่อนข้างบ่อยนะ แต่ว่ามันเหมือนมันเปลี่ยน ประวัติมันล้างไปนะครับ โอเค ในส่วนของการหาคะแนนนะครับ มีเชิญเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเชิญเพื่อนอยู่ตรงไหนเนี่ย ก็จะอยู่ตรงนี้ครับเชิญเพื่อน ก็ค้างนิดหน่อยนะครับ ก็ขออภัยด้วย ก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้เนี่ยคนสมัครต่อผมทั้งหมดอยู่ 58 คนนะครับ เชิญเพื่อนเนี่ยเราจะได้ 20% ของเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย ประมาณนี้ ถ้ามีโค้ดของเพื่อนก็สามารถใส่ของเพื่อนได้นะครับ หรือถ้าไม่มีเนี่ยก็ใส่ของผมได้เลยนะครับ ถ้าสมัครต่อลิงก์เนี่ยมันก็จะใส่ให้เองอัตโนมัตินะครับ ในส่วนของการหาคะแนนก็จะมีเช็คอินประจำวันนะครับ มีอยู่ตรงนี้นะ อันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้เล่นนานเลยก็กลับมาเล่น แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ให้ เราดูโฆษณานะครับพวกเช็คอินต่างๆนะ แต่ว่าคะแนนได้น้อยกว่าช่วงแรกๆนะครับ ก็คลิกเข้าไป ถ้าเราจะรับเพิ่มนะครับ 50 เหรียญเนี่ย แล้วก็ดูโฆษณาเดี๋ยวผมขอข้ามก่อนแล้วกันนะครับ มีเล่นมินิเกมนะครับ เราก็สามารถเล่นได้ แล้วก็สำเร็จค่านิยม มีหมุนวงล้อเชิญเพื่อนก็อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่นมินิเกมก่อน หาเล่นเกมมาตัวนี้นะครับ คือวิธีการเล่นเนี่ยเราคลิกไปแล้วก็กดกลับได้นะครับเนี่ย เพื่อให้มันเร็วขึ้นนะ 2 3 4 5 ครั้งนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วก็รับไป มันก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นมานะครับ กดข้ามไป ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เรียบร้อยนะครับ รับคะแนนไป ส่วนตัวนี้เราก็ สามารถกดรับคะแนนเพิ่มก็การดูโฆษณานะครับ เดี๋ยวผมขอข้ามก่อนละกันนะครับ มีหมุนวงล้อนะครับ ซึ่งเรากดไปกดข้ามนะ คะแนนตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 6,023 นะครับ เรามาดูมันจะเพิ่มเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะตกตัวที่ไม่ได้คะแนนนะ ยังคะแนนไม่เด้งเลยนะครับ เด้งมาละ มีน้อยครั้งนะพี่จะได้คะแนน คะแนนนี่ก็เป็นคะแนนสุ่มนะครับ เมื่อเรากดครบ 15 ครั้งแล้วนะครับ มันต้องได้ดูโฆษณานะ ดูโฆษณา 1 ครั้งเนี่ยมันจะเพิ่ม 5 รอบนะครับ อันนี้ครบ 15 ครั้งแล้ว ถ้าเราจะรับคะแนนเพิ่มเนี่ยเราก็ต้อง เขาเรียกว่ายังไง ดูโฆษณานะครับหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะได้ 5 รอบตรงนี้นะ มันจะมีกอง 28 อีกอันหนึ่งนะครับ สุ่มคะแนน 58 ถึง 1,388 นะครับ อีกหนึ่งก็ 28 ถึง 450 นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เฉลี่ยถ้าคิดเป็นเงินนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าดูถอนนิดนึง ผมไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่ น่าจะประมาณ 1,333 คะแนนเท่ากับ 1 บาทนะสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้คะแนนค่อนข้างเยอะอยู่ 266,000 นะครับ 266,000 266,000 6,000 ก็หารด้วย 200ก็คะแนนอยู่ที่ 1,330 คะแนนเท่ากับ 1 บาทนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการเล่นเกมนะครับ มันก็จะมี quest นะ เดี๋ยวผม หาตัวหนึ่งก่อน ตัวที่จะพอได้คะแนนเยอะๆหน่อย เนโกะคาสิโน อันนี้ลุ้นรางวัลใหญ่ เดี๋ยวขอดูรายละเอียดนิดนึง ถ้าเติม เราจำกัด อันนี้ต้องได้เติมถ้าเล่นแอปนะครับ กดอนุญาตนะครับ ก็จะได้100แล้วก็ เล่นแอป แล้วก็สมัครจะได้900ประมาณนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่มันเป็นเติมซะส่วนใหญ่นะ เดี๋ยวผมหาเกมที่บางทีเราอาจจะได้เล่นยาวดีกว่า เพราะว่าในเกมนี้เนี่ยผมก็ได้เล่นยาวก็มีเป็นบางเกมนะครับ ตัวนี้น่าสนใจอยู่ ได้คะแนน โอ้โห แต่ว่าถึง เวล ส่วนใหญ่น่าจะถึงแค่290นะ ประมาณนี้ ที่เหลือจะเป็นรางวัลเติมหรือเปล่า ไม่มีรางวัลเติมนะครับ ได้เล่นโดยการเราเพิ่มเลเวลนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนถ้าเติมสะสม 35 บาทเนี่ย เราก็จะได้คะแนนนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้นะ 19,310 นะครับ ประมาณนี้ แนวเกมก็ เหมือนคล้ายๆกับมิวนะ มีตัวไหน ก็เป็นแนวเดียวกันนะครับ เติมก็ 35 บาท ได้คะแนนอยู่ที่ 18,900 นะครับ ที่เป็นเงินเนี่ยก็ อยู่ที่ 14 บาทนะ เติม 35 บาทได้ 14 บาท ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ แล้วก็เลือกหาไปเรื่อยก่อน แต่ว่าเกมนี้นะครับ โอ้โห ภารกิจฟักไข่เนี่ยผมไม่แนะนำเลยนะ คือผมเล่นใน Xworld แล้ว มันเป็นค่ายเดียวกันกับของ Tap Coin นะครับ ซึ่งมันไม่น่าเล่นเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะ ก็จะประมาณนี้ โฆษณาแบบ ขึ้นมาทุก 5 วินะครับ 5 วิ 10 วิเนี่ยขึ้นมาตลอดเลย เดี๋ยวดูเกมนี้ดีกว่า ผ่านเลเวล 4แต่ว่าตัวนี้มันได้ไม่เยอะเท่าไหร่ เราก็เลือกเล่นเอานะครับ ว่าจะเอาตัวไหนนะ ก็ประมาณนี้ ผมว่าผมต้องเล่นเกมนี้แหละ ไม่ใช่ดิ ตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นแนวเดียวกัน ตัวไหนที่ผมตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมเล่น ให้ถอนดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้นี่ผมก็ไม่ได้เข้ามาเล่นนานเลยนะครับ ตั้งแต่มันปรับคะแนนน้อยลงนะครับ แต่ว่าใครที่สายเล่นเกมเนี่ยก็เป็นแอปที่ ดีค่อนข้างตัวหนึ่งนะครับ ถ้าใครสายเล่นเกมเนี่ยก็ได้คะแนนเยอะนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปครับ สวัสดีครับ